หลังจากที่เคนน่ะเข้าไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งของครูหมอนอิงนะครับผม ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือเป็นโพสต์ล่าสุดละพี่น้องนะครับผมพี่น้อง อันคือเนื้อหาของโพสต์ครูหมอนอิงเนี่ย คือมันมีเนื้อหาบางส่วนน่ะที่ตรงกับความฝันของเคน ที่ตรงกับความตั้งใจของเคน แต่เคนน่ะลืมมันไปแล้วล่ะนะครับผม ว่านั่นมันคือความฝันที่เฮาอยากจะเฮ็ดอยากจะเป็น พอเคนเห็นข้อความเห็นโพสต์ เคนน่ะเคยมีความฝันแบบนี้ อยากจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าความฝันนั้นบ่เป็นจริงนะพี่น้อง เป็นแค่ความตั้งใจ แต่ว่าบ่ได้รับโอกาส แล้วทีนี้เหมือนเห็นโพสต์นั่นน่ะ เหมือนมันมาตอกย้ำความทรงจำของเฮาน่ะ ว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยคิดแบบนี้ เคนได้รู้สึกประทับใจ แล้วทีนี้เคนประทับใจในคำเว้านั่น เคนประทับใจในโพสต์นั่น เลยอยากจะอัดคลิปนะครับผม มาเว้าให้พี่น้องฟัง มาเล่าเรื่องให้พี่น้องฟังนะครับ บ่ฮู้ว่าสิมีพี่น้องฟังพอห้าคนบ่นะครับพี่น้อง อันคือครูหมอนอิงเนี่ยเพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำหมู่อยู่ดอก พอเขาปิดเทอมอะ เขาไปเที่ยวต่างประเทศกันเบิด เพิ่นว่า นี่ถ้าปิดเทอมสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ย สินอนอยู่บ้านคักๆเลย เพราะว่าเที่ยวมาเบิดปีแล้ว เพิ่นก็หัวฮ่าๆๆๆนะครับพี่น้อง แล้วทีนี้เหมือนมันตรงกับความตั้งใจ ตรงกับความฝันของเคนที่เคนตั้งใจ อยากจะเฮ็ดจักเทื่อหนึ่งในชีวิตนะครับ มันก็คือข้อความว่าเที่ยวมาเบิดปีแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง ก็ข้อความนี้แหละนะครับ เคนน่ะมีความฝันว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในวงหมอลำ เพื่อว่าจะไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้ คืออยากจะเห็นแต่ละหมู่บ้าน แต่ละเมือง แต่ละแขวง แต่ละสถานที่เนี่ย ว่าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนี่ย การใช้ชีวิต การอยู่การกินของเพิ่นเนี่ย เพิ่นอยู่จั่งใดกินจั่งใด คือกันกับบ้านเฮาบ่ คือความตั้งใจอะ เพราะว่าถ้าว่าอยากเป็นนักร้องศิลปินเนี่ย คือจริงๆอะ เฮาก็มีความฝันอยู่แล้วว่าอยากจะเป็น แต่ว่าด้วยว่ามันเป็นหยังที่ว่ามันเกินความสามารถของเฮานะครับพี่น้อง มันเป็นหยังที่ว่าเกินความสามารถของเฮา เฮาน้ำเสียงบ่ดี ไปเป็นนักร้อง เป็นหมอลำคือเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่านักร้องหมอลำต้องมีความสามารถพิเศษอะ ต้องมีน้ำเสียงที่พิเศษถึงจะเป็นได้ แม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าไผอยากเป็นก็สิเป็น แต่ว่าด้วยความตั้งใจของเฮาอะ ตอนนั้นนะครับพี่น้อง ตอนนั้นนะยังบ่ได้คิดว่าเป็นนักร้อง เป็นหมอลำ แต่มีรายรับรายได้ แล้วก็สามารถที่จะทำงานบนความสุขของเจ้าของ แล้วสามารถเลี้ยงตนเองได้ อันนี้คือยังบ่ได้คิดนะ ณ ตอนนั้น ยังบ่รู้ถึงรายรับรายจ่ายหรอกนะครับพี่น้อง เพราะว่าเคนก็ยังน้อยอยู่เนาะตอนนั้น แต่ว่าด้วยอยากเห็น อยากไป อยากเที่ยว เที่ยวคือครูหมอนอิงว่านี่แหละ คือสิ่งเดียวที่เคนเฮ็ดได้ ที่คิดไว้ในใจเนาะ คือสิ่งเดียวที่เคนเฮ็ดได้เนี่ย เกี่ยวกับแวดวงหมอลำเนี่ย ก็คือเป็นคอนวอย พี่น้อง ก็คือเป็นคอนวอย แล้วไปสมัครคอนวอย คือสมัครบ่กล้าไปสมัครเองอีกเด้ ให้หมู่สมัครให้ แต่หมู่บอกว่ามันเต็มแล้ว คือให้หมู่สมัครให้ เพราะว่าอันหมู่เคนเนี่ย เพิ่นสิมีพี่มีน้องเป็นหมอลำอยู่แล้ว มีพี่มีน้องเป็นหมอลำ เพิ่นก็ได้ พี่น้องเพิ่นน่ะเว้ากับเจ้าของวง เพิ่นได้ไปเฮ็ด ได้ไปเป็นคอนวอย ไปเฮ็ดงานอยู่นั่น ไปสมัครเป็นคอนวอยอยู่นั่น และเพิ่นก็ได้ไปกับวงหมอลำ คือเคนน่ะอยากไปนี่ อยากเบิ่ง อยากเห็น คือมักแล้วก็ชื่นชอบในหมอลำอยู่แล้ว หมอลำมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาได้เป็นคอนวอยเนี่ย หนึ่งล่ะ เฮาได้ไปเที่ยว ได้ไปเห็นแต่ละหมู่บ้าน ว่าแต่ละหมู่บ้านน่ะเพิ่นกินจั่งใด อยู่จั่งใดนะครับพี่น้อง นี่คือความตั้งใจ สอง เฮาได้อยู่ใกล้ชิดกับนักร้องหมอลำ ได้อยู่ใกล้กับคนดัง คือความคิดน่ะ เคนคิดแบบนั้น เลยมีความตั้งใจอยู่ว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของวงหมอลำ เลยมีความตั้งใจว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของวงหมอลำ เพื่อได้ไปเที่ยวแต่ละหมู่บ้าน เพื่อได้ใกล้ชิดกับนักร้องศิลปิน คนที่เขามีชื่อเสียง <laughs> คือความคิดนะ เคนคิดแบบนั้นจริงๆ นะครับพี่น้อง คือพี่น้องฟังมันอาจจะตลก แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกจริงๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับพี่น้อง เพราะว่าสิ่งที่เคนคิดไว้นั่นเนาะ เคนก็บ่ได้สานต่อ เคนก็บ่ได้สานต่อ คือเคนบ่ได้เฮ็ดมันเด้ คือเคนก็บ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของฝัน ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายคือกันนะครับ ที่เคนบ่ได้ไปเฮ็ดตามความฝันของเจ้าของให้มันถึงที่สุด อันคือเรื่องนี้มันก็มีข้อคิดอยู่ว่า ทั้งที่มันเป็นความฝันของเฮาแท้ๆ นะ มันเป็นความตั้งใจแท้ๆ นะ แต่เฮาพึ่งพาคนอื่นหลายจนเกินไป ตลอดจนฮอดวินาทีสุดท้ายนะครับผม เคนก็ขออำลาพาจากนะครับ พี่น้องไปคือเก่านะครับผม พี่น้องฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวเคนคนโก้นะครับผม หรือเฟซบุ๊กหมอลำส่งขาดนะครับ สวัสดีครับ สบายดี